ก็ต้องเรียนว่าโอ้โหเงินบาทในช่วงที่ผ่านมาก็ roller coaster นะครับขึ้นไฟเหาะแล้วก็ลงไป พิภพเพดานมานะฮะคือตอนที่ทรัมป์ประกาศขึ้น tariff ใหม่ๆเนี่ยก็คืออ่อนค่าขึ้นไปแบบแตะเกือบๆ35 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็พอวันที่เขาประกาศเลื่อน tariff ออกไปเนี่ย90 วันใช่ไหมฮะเงินบาทก็แข็งค่าเร็วนะครับช่วงต้น week ถือว่าแข็งค่าลงไป test เกือบๆ33จะขึ้นไปเกือบๆแตะ35นะครับวันนี้มันมี rebound อ่อนค่าขึ้นมานิดนึงอยู่แต่แถวแบบ33 กลางๆนะครับก็ผมมองว่าแบบ neutral นะครับก็ต้องบอกว่าแบบเงินบาทเนี่ย ตอนนี้มันอาจจะเรียกได้ว่า week เนี้ยเน็ตแล้วมันแข็งค่าขึ้นมาหน่อยนะครับถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยคือตลาดเขาคลายความกังวลเรื่องของความเสี่ยงในทางสหรัฐนะก็ต้องบอกว่าเงินบาทที่มันแข็งขึ้นไปเยอะๆจากที่แบบ จากก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ประมาณ35ใช่ไหมลงมา33กว่าๆเนี่ยไม่ใช่เพราะปัจจัย fundamental เศรษฐกิจไทยอะไรที่เปลี่ยนไปหรอกนะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับสิ่งที่มันทำให้บาทกลับมาแข็งค่าได้เยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถามว่าเพราะอะไรผมคิดว่าหลักๆก็อาจจะ2อย่างด้วยกันฝั่งสหรัฐกับอีกอย่างนึงก็คือเรื่องราคาทองนะครับฝั่งสหรัฐเนี่ยตลาดเขาคลายความกังวลคือก่อนหน้านี้เนี่ย พอมีสงครามการค้าสหรัฐขึ้น reciprocal หรือตัวภาษีตอบโต้แรงๆเนี่ยคนเขากลัวนะครับเขากลัวว่านโยบายเรื่องของ tariff เนี่ยมันจะส่งผลโดยเน็ตแล้วกับสหรัฐมากกว่านะครับเพราะว่าเวลาที่เราขึ้น tariff ใช่ไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่มันต้องเผชิญก็คือแบบไม่ว่าอาจจะเป็นฝั่งผู้นำเข้าของสหรัฐเองที่ต้องยอมลด margin ใช่ไหมครับในการขายมันก็จะกระทบหรือผู้ส่งออกจากประเทศอื่นที่ต้องยอมลดราคาลงมาเพื่อไปชดเชยกับไอ้ตัว tariff ที่มันเพิ่มขึ้นไปใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยตลาดเนี่ยสิ่งที่เขามองก็คือว่าเขามองว่าไอ้ตัว tariff เนี่ยโดยเน็ตแล้วจะทำให้สหรัฐเนี่ยแย่ลง worse off นะครับเพราะสหรัฐจะเป็น price taker เขาก็เลยปรับมุมมองมองเรื่องว่า recession ในสหรัฐจะสูงขึ้นนะครับตอนนั้นโอ้โหหุ้นอเมริกาลงแรงมากนะฮะแล้วก็เลยทำให้มีการเทขายสินทรัพย์สหรัฐสิ่งที่เราเห็นนะครับก็จะเห็นว่า ตัวดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมานะครับ